ถ้าคุณไม่อยากเสียใจและผิดหวังในความรักความสัมพันธ์ ห้ามเอาผู้ชาย ห้า ประเภทนี้เข้ามาเป็นสามีเด็ดขาด ข้อแรกเลยนะ ผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายค่ะ คุณมีค่าเกินกว่าจะถูกใครไม่ให้เกียรติหรือทำร้ายร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางใจหรือจิตใจก็ตาม ถ้าเจอคนแบบนี้นะคะ ให้รีบหนีเลยค่ะ ข้อที่สอง ผู้ชายที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ผู้ชายที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก่อนแต่งงาน มีแนวโน้มว่าหลังแต่งงานก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เช่นกัน พยายามลองสังเกตอารมณ์และพฤติกรรมของคนที่คุณอยู่ใกล้ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขาอยู่ภายใต้ความกดดันค่ะ ข้อที่สาม ผู้ชายที่ชอบโกหก การโกหกเพื่อปิดบังหลอกลวง หรือบิดเบือนความจริง ในความสัมพันธ์ที่แข็งแรงเนี่ยไม่ควรมีเรื่องนี้ค่ะ ข้อที่สี่ ผู้ชายที่ขาดความเป็นผู้ใหญ่ การคบผู้ชายที่ขาดความเป็นผู้ใหญ่ ตัดสินใจไม่เด็ดขาดเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างมากค่ะ เพราะเขาอาจจะไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตและครอบครัวได้ดีพอ ข้อที่ห้า ผู้ชายที่ติดสุรายาเสพติดและสื่อลามก การติดสุรายาเสพติดและสื่อลามกเป็นสิ่ง